สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเบสลี่ Family กันอีกครั้งเลยครับสำหรับประจำวันที่ 26 เดือนกรกฎาคมเลยครับไม่ได้มาหลายวันเลยครับมาอัปเดตเกี่ยวกับประเด็นของทางด้านตลาดซื้อขายในศึกไทยลีกกันหน่อยครับรวมถึงไทยลีก2มีทางฝั่งของราชบุรีและอุทัยเลยครับที่ได้ปล่อยแข่งไปเมืองนอกเลยครับโดยเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของราชบุรี FC กันก่อนครับล่าสุดได้เปิดตัวแข้งใหม่ป้ายแดงเลยครับอย่างทางฝั่งของกิยูเมเดเกบาเลยครับในลุกมากประสบการณ์ชาวบราซิลจากทีมลำพูนวอริเออร์เลยครับเข้ามาเซ็นสัญญาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมที่จะสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้ารวมถึงฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ACL 2อีกด้วยเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของเดเกบานั้นครับแข้งวัย 33 ปีครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเพราะเจ้าตัวเคยผ่านประสบการณ์ในฟุตบอลไทยลีกกับทั้งการท่าเรือ FC และลำพูนวอริเออร์และที่สำคัญครับเขาเคยคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติบราซิลครับอยู่ 20 ปีมาแล้วอีกด้วยก็ต้องบอกเลยครับว่าราชบุรี FC นั้นครับปีนี้ครับขยับเสริมทัพอย่างจริงจังและการได้เดเกบาเข้ามาครับจะเพิ่มมิติเกมรุกกับทีมอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าแฟนบอลนั้นครับเตรียมที่จะลุ้นกันได้ดีเลยครับสำหรับฤดูกาลหน้าราชันมังกรมีของเลยครับและอาจเป็นอีกหนึ่งทีมเลยครับที่ทางเซอร์ไพรส์ใน ACL 2และอย่างเช่นกันและคุณแหละครับคิดว่าเนเกบาครับจะช่วยยกระดับเกมรุกให้กับราชบุรีได้แค่ไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้เลยเลยครับข่าวสารที่2ครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของต่อพิฆาต PT ประจวบกันหน่อยเลยครับก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นเดียวกันเลยครับล่าสุดเลยครับสโมสรได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของอุสมาเทียงคามเลยครับกองหลังลูกครึ่งไทยโมร็อกโกแข่งวัย 21 ปีครับเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเตรียมที่จะสู้ศึกไทยลีก1เช่นกันเลยครับในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเดือนหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของอุสมานั้นครับถือว่าเป็นแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยครับเขาผ่านการฝึกฟุตบอลจากทีมดังในโมร็อกโกเลยครับอย่างเช่นสโมสรวิดาดคาซาบังกลาเลยครับในฤดูกาลล่าสุดและขอลงเล่นให้กับสโมสร AJS เลยครับในลีกของโมร็อกโกก่อนตัดสินใจกับบินข้ามทวีปมาเริ่มต้นบทบาทใหม่ในประเทศไทยจุดเด่นของเจ้าตัวครับคือความสูงใหญ่เลยครับลูกกลางอากาศและอ่านเกมที่เกินวัยเลยครับต้องมารอลุ้นกันเลยครับว่าเขาจะสามารถยึดตัวจริงในแผงหลังของประจวบได้หรือไม่และถ้าเขาปรับตัวกับฟุตบอลไทยได้เร็วขึ้นครับบอกเลยเลยครับว่าแนวรับของต่อพิฆาตในฤดูกาลนี้ครับมีลุ้นที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับแฟนบอลประจวบครับคิดอย่างไรกันบ้างเลยครับสำหรับแข้งรายใหม่คนนี้เลยครับว่าเขาจะกลายเป็นคนสำคัญให้กับทีมได้หรือไม่เลยครับจากนั้นครับขยับไปตอนที่อีกหนึ่งทีมของศึกไทยลีกเลยครับอย่างช้างป่าหวยค่าแข้งอะไรครับได้ทำการส่งดาวรุ่งยุโรปเลยครับเปิดประตูสู่เวทีใหญ่โดยแฟนบอลไทยครับเตรียมส่งแรงใจให้กับ2แข้งดาวรุ่งจากอุทัยธานี FC กับก้าวสำคัญเลยครับในชีวิตของนักฟุตบอลเมื่อสโมสรออกมายืนยันเลยครับว่าทางฝั่งของดานายเจมส์สมาร์ทและทางฝั่งของปวริศบุญมาเลิศเลยครับกำลังที่จะเดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกของลูกหนังถึงยุโรปเลยเลยครับ โดยทั้งสองคนนั้นครับเตรียมที่จะบินตรงสู่ประเทศสวีเดนเลยครับในเดือนหน้าหรือเดือนสิงหาคมนี้ครับเพื่อเข้าร่วมโปรแกรมฝึกซ้อมกับสโมสร IFS บอกเลยครับสโมสรชั้นนำจากลีกของทางด้านออสเวคานหรือลีกสูงสุดของสวีเดนซึ่งการเดินทางครั้งนี้ครับก็จะกินระยะเวลา1เดือนเต็มเลยครับโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะและพัฒนาความเข้าใจเลยครับเกมในระดับยุโรปและเปิดโลกการเล่นฟุตบอลที่เข้มข้นกว่าเดิมสำหรับทางฝั่งของดนายเจมส์สมาร์ทนั้นครับและทางฝั่งของปวริศบุญมาเลิศนั้นครับนี่ไม่ใช่แค่โอกาสทองของชีวิตเท่านั้นแต่ยังถือว่าเป็นการลงทุนในอนาคตของช้างป่าหัวค่าแข้งที่หวังให้ทั้งสองคนนั้นครับกลับมาแข็งแกร่งและกลายเป็นหัวใจหลักของทีมในอนาคตอันใกล้นี้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าภาคภูมิใจของวงการฟุตบอลไทยเลยครับที่นักเตะจากลีกในประเทศกำลังที่จะได้ไปสัมผัสระบบลูกหนังระดับยุโรปและคุณแหละครับคิดว่าโอกาสแบบนี้ครับจะช่วยยกระดับฝีเท้าของแข้งไทยได้มากแค่ไหนเลยครับเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันด้านล่างกันได้เลยเลยครับไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ศึกไทยลีก2กันหน่อยเลยครับกับตลาดซื้อขายฟุตบอลเลยครับไม่ยอมแพ้ไทยลีก1เช่นเดียวกันเลยครับอย่างน้องใหม่ของศึกฟุตบอลไทยลีก2เงือกสมิลาสงขลา FC ครับน้องใหม่ไฟแรงเลยครับในฤดูกาลหน้าเดินหน้าเสริมทัพแบบไม่รอใครเลยครับล่าสุดได้เปิดตัวทางฝั่งของมอสกิโตหรือชื่อเต็มของทางฝั่งของมอสกิโตเจ้ายุงเลยครับก็คือเตียโกโรดริเกสดาซินวาเลยครับกองหน้าชาวบราซิลแข่งวัย 29 ปีครับเข้ามาเสริมแนวรุกอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของมอสกิโตนั้นครับแฟนบอลไทยคุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนเลยครับเพราะเจ้าตัวเริ่มต้นค้าแข้งในเมืองไทยมาตั้งแต่ปี 2022 กับลำปาง FC โดยลงเล่นในศึกไทยลีก1ครับไปทั้งสิ้น 23 นัดยิงไปได้ 5 ประตูทำไปอีก 1 แอสซิสต์ต่อมาครับในปี 2023 ครับมอสกิโตย้ายไปอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเลยครับยิงไปถึง 13 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จาก 31 นัดและยังมีประสบการณ์เลยครับในลีกของอินโดนีเซียก่อนที่จะกลับมาประเทศไทยอีกครั้งเลยครับในช่วงเลกที่ 2 กับนครศรียูไนเต็ดได้ลงเล่นไปทั้งหมด 12 นัดเลยครับยิงไปได้ 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับในระดับเยาวชนครับเขาไม่ธรรมดาเลยเลยครับโดยทางฝั่งของมอสโตนานครับเคยติดทีมชาติบราซิลเลยครับชุด U17 ปีชุดลุยศึกของทางด้านชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2013 โดยยิงไปถึง 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จาก 5 เกมและยังเคยถูกเรียกตัวติดเข้าไปติดทีมชาติชุด U20 ของบราซิลมาแล้วอีกด้วยโดยประสบการณ์ในลีกอินโดนีเซียเลยครับและเวทีระดับเยาวชนของโลกแบบนี้บอกเลยเลยครับว่าสงขลา FC นั้นครับได้กองหน้าคุณภาพเข้าไปเติมเต็มในลุกได้จากลงตัวเลยครับจากนั้นครับขยับไปดูตอนที่ตรงฝั่งของโปลิศ เทโร เอฟซีเลยครับทีมแกร่งจากศึกไทยลีก2เช่นเดียวกันเลยครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของไฮแซควันนี่กองหลังมากประสบการณ์ชาวกาหน้าเลยครับกลับบ้านอีกครั้งในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยเช่นเดียวกันเลยครับทางฝั่งของคอนนี่นั้นครับยังเปิดใจเลยครับหลังการกลับบ้านในครั้งนี้ว่าขอบคุณที่ทุกคนให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีผมรักสโมสรแห่งนี้ครับทั้งผู้คนบรรยากาศและแฟนบอลนั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกกลับมา ไอแซค ฮอนนี่นั้นครับกองหลังวัย 32 ปีครับเมื่อปีที่ผ่านมาครับย้ายจากเทโรนะครับเข้าไปร่วมทีมท่าเรือโดยลงเล่นรวมทุกรายการครับไป 29 นัดยิงไปได้ 2 ประตูถือว่าเป็นฟอร์มที่คงเส้นคงวาเลยครับและเขามีบทบาทใหม่ในระดับของการท่าเรือแต่ล่าสุดเลยครับเจ้าตัวเลือกที่จะกลับสู่บ้านหลังเดิมอีกครั้งกับเทโรเลยครับที่เคยสร้างชื่อและได้การยอมรับให้เป็นฐานะผู้นำแนวหน้าโดยตลอดเลยครับโดยเส้นทางของวันนี้ในเมืองไทยนั้นครับเริ่มตั้งแต่ปี 2012 เลยครับอยู่กับเทโรนี่เลยครับก่อนผ่านประสบการณ์กับเอฟฟอร์เซนทันอ่างทอง FC เทโรและล่าสุดอยู่กับการท่าเรือ FC และโดยประสบการณ์ของทางด้านฮอนนี่กว่า 10 ปีในฟุตบอลไทยเลยครับฮอนนี่จะกลายเป็นตัวหลักในเกมรับให้กับเทโรครั้งอย่างแน่นอนไม่เพียงแค่ช่วยเกมรับเลยครับแต่ยังเป็นพี่ใหญ่ของบรรดาดาวรุ่งในทีมได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนเลยครับจากนั้นครับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของมังกรแดนใต้นครศรีอยุธยาเลยครับเดินหน้าเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องอีกเช่นเคยเลยครับล่าสุดได้เปิดตัวทางฝั่งของเรียวสุเกะ นาฮาซาวะเลยครับแข้งชาวญี่ปุ่นวัย 26 ปีเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของเรียวสุเกะนั้นครับมีจุดเด่นเรื่องของความเร็วความคล่องตัวและการเลี้ยงกินตัวริมเส้นเลยครับโดยความสูงเพียงแค่ 164 เซนติเมตรซึ่งก็สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกและกองกลางตัวรุกเรียกได้ว่าเข้ามาเติมมิติเกมรุกให้กับนครศรีได้แบบจัดจ้านอย่างแน่นอนเมื่อปี 2023 ครับลงได้ในกับเกษตรศาสตร์ FC ไปทั้งสิ้น 32 นัดยิงไปได้ 4 ประตูและทำไปอีก 3 แอสซิสต์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งต่างชาติเลยครับที่มีผลงานที่น่าพอใจในศึกไทยลีก 2 และเส้นทางลูกหนังของเจ้าตัวนั้นครับได้เริ่มต้นจากอะคาเดมี่ของวิสเซโกเบชุดU18 ปีก่อนที่จะเริ่มต้นเข้ามาค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกกับภูเก็ตซิตี้ในปี 2018 จากนั้นครับย้ายไปอยู่กับทางฝั่งของสโมสรอัมบิเรตเนียตะในลีกของสิงคโปร์ในปี 2020 และปี 2022 ครับขอได้เดินทางไปสู่ยุโรปค้าแข้งในลีกของสโมสรโครเอเชียก่อนที่จะกลับมาอาเซียนอีกครั้งเลยครับในลีกของอินโดนีเซียและล่าสุดเลยครับขอกลับมาประเทศไทยคำรอบที่ 2 กับนครศรีอยุธยาในฤดูกาลใหม่นี้เลยครับส่วนในระดับเยาวชนครับเคยติดทีมชาติญี่ปุ่นเลยครับในชุด U16 และ U17 ปีด้วยก็บอกเลยเลยครับว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยครับแฟนบอลของนครศรีคิดอย่างไรกันบ้างเลยครับในการเสริมทัพครั้งนี้ของต่างชาติอย่างเรียวสุเกะ นาฮาซาวะเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ